สวัสดีครับ ผมคมสันfishing นะครับ วันนี้ผมออกตกปลากดตามเคย ก็ฝายเดียวนี่นะครับ ฝายบ้านไร่อำเภอสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณสักสี่โมงเย็นครับผม ก็เป็นฝายที่ที่ดีที่สุดสำหรับคมสันณตอนนี้ แต่ตอนนี้ปลาก็ไม่เข้าดีเท่าไหร่ ก็เพิ่งได้ปลาหกเจ็ดตัวเองครับผม นี่ดูจากสภาพน้ำนะครับ ที่ฝายอำเภอบ้านไร่จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็น้ำกำลังสวย ก็แต่ปลาไม่เข้าสักเท่าไหร่ ลงไปสองอันครับสองคันครับเบ็ดก็เงียบใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ผมคมสันfishingนะครับ ครับขอบคุณครับผม